สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ไม่ได้เจอกันมา สามสี่ วันนะคะ ช่วงนี้นะคะอากาศเย็นมากนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะเป็นวัน Thanksgiving เนาะ กินไก่งวงกันพุงกางเลยหรือเปล่าทุกคน ยังไงก็ขอให้มีความสุขในช่วง holiday นะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในช่วงที่เราไม่ได้ทำคลิปกันนะคะ พูดถึง Debt Ceiling นะคะของทางสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะคะ เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนธันวาคมเนาะสหรัฐอเมริกานะคะก็จะเผชิญกับปัญหาใหญ่อีกรอบหนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะเขาผ่านให้มีการเพิ่มเพดานหนี้ในระยะสั้นนะคะ ก็คือเป็นการเพิ่มระยะนี้เป็นช่วงระยะชั่วคราวนะคะ ก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนได้ไหมทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะ จนถึงธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะต้องมีการทำงานอย่างหนักอีกรอบหนึ่งนะคะ ในเรื่องของ debt ceiling ตัวนี้นะคะ ซึ่งถ้าในเดือนธันวาคมนะคะ ไม่มีการตกลงให้มีการเพิ่มเพดานหนี้นะคะ ทางสหรัฐอเมริกาก็จะเผชิญกับปัญหาต่างๆตามมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ในเรื่องของการเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกาในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ก็คือเดือนหน้านะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะมาอัปเดตข่าวต่อไปนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นใน สองสาม วันที่ผ่านมาที่ไม่ได้อัปเดตข่าวนะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ตัดสินใจเสนอชื่อนายเจอโรมพาวเวลนะคะ ให้ดำรงตำแหน่งประธานธนาคารกลางสหรัฐเป็นสมัยที่สองนะคะ มีนักวิเคราะห์มองว่าการที่นายเจอโรมพาวเวลได้ดำรงตำแหน่งประธานเฟดเป็นสมัยที่สองจะส่งผลให้เฟดเดินหน้าปรับอัตราดอกเบี้ยนะคะในปีหน้า ก็ถือว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่าทุกคน <laughs> โอเคค่ะทุกคนต่อไปนะคะ มีอะไรอัปเดตมาก อันนี้ดีกว่าค่ะ คนอเมริกันนะคะ ตอนนี้ตามข่าวนะคะ ทุกคนช่วงนี้แบบเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็คือคนอเมริกันเรียกร้องนะคะ ขอให้มีเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ในช่วงเทศกาล Thanksgiving นะคะ แล้วก็ไปจนถึงคริสต์มาสนะคะ ซึ่งเป็นช่วง Holiday นะคะ เป็นจำนวนเงิน สองพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งข่าวนี้นะคะวันเห็นข่าววันนี้ด้วยนะ แบบเขาผลักดันอย่างหนักเลยนะคะ เพื่อจะอยากให้มีเงินช่วยเหลือตอนนี้นะคะ ในช่วง Thanksgiving จนถึงคริสต์มาสนะคะ แต่พูดถึงเงินเยอะเหมือนกันนะคะ สองพัน เหรียญเลยนะคะ เรามาต่อด้วยข่าวนี้ดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะมีการเสนอบิลตัวใหม่ของทาง Republican นะคะ ในรัฐอิลลินอยส์นะคะทุกคน เป็นเงิน stimuluscheck จำนวน สองร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐจนถึง สี่ร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะ ซึ่งทาง Republican นะคะในอิลลินอยส์นะคะ House of Representatives ได้มีการประกาศนะคะในวันพุธที่ผ่านมาเกี่ยวกับจะมีเงินช่วยเหลือของรัฐอิลลินอยส์สำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในรัฐนะคะ ซึ่งบิลตัวนี้นะคะก็ได้เสนอไปคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือตัวนี้นะคะ ก็คือผู้ที่มีรายได้นะคะน้อยกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปีนะคะ อันนี้ก็จะได้รับ สองร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็คู่แต่งงานนะคะหรือ Joint Filer นะคะ ต้องมีรายได้น้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะ ซึ่งคอร์สที่เขาจะใช้จ่ายในบิลตัวนี้หรือเงิน stimuluscheck ในรัฐอิลลินอยส์ตัวนี้นะคะ ก็จะประมาณ หนึ่งจุดสี่ billion ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้ก็ได้มาจากแพ็กเกจตัวล่าสุดนะคะ American Rescue Plan นะคะ ตัวล่าสุดเลยนะคะ ที่ผ่านที่เราได้รับเงิน stimuluscheck รอบที่ สาม กันนะนะทุกคน เขาบอกว่าในช่วง Thanksgiving นะคะ แล้วก็จนถึงคริสต์มาสนะคะ ราคาของนะมันสูงขึ้น เขาก็อาจจะเอาเงินตัวนี้นะคะ ออกมาช่วยในช่วง Holiday ที่ที่ผ่านมานะคะ Thanksgiving แล้วก็คริสต์มาสนะคะ แต่ว่าอันนี้นะไม่รู้ว่ามันออกมาหรือยังนะคะทุกคน แต่วันเห็นข่าวว่าเขาจะมีการแจกจ่ายเงินเป็นเงิน stimuluscheck ของรัฐต่างๆนะคะ จำได้ไหมที่วันเคยบอกว่าแพ็กเกจตัวล่าสุดนะคะ ที่เราได้รับเงิน stimuluscheck รอบที่สามนะคะ มันจะมีเงิน สามร้อยห้าสิบ billion ดอลลาร์สหรัฐที่เขาแจกจ่ายให้กับ local government นะคะ ในแต่ละรัฐ ห้าสิบ รัฐนะคะ ห้าสิบ state นะคะ เขาก็จะมี เขาก็จะเอาเงินจำนวนนั้นนะคะ ในตอนนี้ที่จะเอามาแจกจ่ายให้กับผู้ที่อยู่อาศัยในรัฐต่างๆของรัฐตัวเองนะคะ แต่เขาจะเอามาในลักษณะไหนนั้นจะไม่เหมือนกันทุก state นะคะ แต่ว่าบาง state นะคะก็เป็นเงิน stimuluscheck นะคะ บาง state ก็จะเขาจะเจาะจงว่าจะให้ใครมั่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือคนทำงานในแบบไหนมั่งนะคะ อย่างที่เราเห็นล่าสุดนะคะฟลอริดาหรือเท็กซัสนะคะที่ให้กับคุณครูนะคะ หนึ่งพัน เหรียญอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเงินจำนวนนั้นเขาจะเอามาแจกจ่ายให้ แต่ละรัฐนะคะ และรัฐก็แจกจ่ายให้กับ คนที่อยู่อาศัยในรัฐนั้นๆ ในรูปแบบต่างๆกันไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเงิน stimuluscheck บ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีข่าวสำหรับเงินช่วยเหลือ ห้าสิบ ห้าสิบ state นะคะ ที่ที่วันพูดไปตอนนี้นะคะ มันมีรายละเอียดอยู่ที่วัน search ดูนะคะ ก็ มีหลายๆรัฐนะคะ ที่มีเงิน stimuluscheck ออกมา บางรัฐก็จะเป็นลักษณะของการ จ่ายให้กับ คนกลับไปทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นอาริโซนานะคะ จ่ายทั้ง หนึ่งพัน ถึง สองพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ ก็ยังมีการแจกจ่ายอยู่นะคะ โคโลราโดเองก็มีนะคะ เป็นรัฐใกล้ๆวันนะคะ ส่วนไวโอมิงไม่มีอะไรเลย ยังไม่มีอะไรแจกในไวโอมิงนะคะ เพราะว่าวันยังไม่เห็นเลยนะ ตั้งแต่ วันทำงานมานะ อ่า ไว ไม่ใช่ตั้งแต่ทำงานมา ตั้งแต่โควิดนะคะ ไวโอมิงยังไม่มีเงิน stimuluscheck ของรัฐเอามา ช่วยเหลือ ในช่วง pandemic นะคะ แต่เห็นชัดๆที่วันเคยทำคลิปบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็น อ่า แคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็นรัฐแรกๆเลยนะคะ ที่มีการแจกจ่ายเงิน stimuluscheck ของรัฐนะคะ ตอนนี้ก็เป็นรอบที่สองนะคะ ซึ่งเขาก็จะจ่ายจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ รู้สึกว่าจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมเลยนะคะ ของ แคลิฟอร์เนียนะคะ ใครที่ยังไม่ได้นะคะ ก็รอดูนะคะว่าจะเป็นรอบไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังแจกจ่ายออกมาอยู่นะคะ อันนี้วันนี้ล่าสุดนะคะ คนอเมริกันก็ยังผลักดันอย่างหนักนะคะ ในเรื่องเงินช่วยเหลือ สองพัน เหรียญจากประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ทุกคนก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เขาพยายามอยากจะให้มีในช่วง holiday นะคะ ถ้ามีก็ดีนะ <laughs> ของมันแพงจริงๆนะทุกคน ทั้งเนื้อไก่ ทั้งไข่ ทั้ง นมอะไรประมาณนี้ ทั้งน้ำมันนะคะ ยัง ราคานะเหมือนมันสองเท่าเลยนะ อย่างน้ำมันเนี่ยนะคะ วันเคย เติมช่วงที่ยังไม่เกิด ยังไม่ เกิด pandemic ไหม เกิดมาแล้วแต่ว่ามันยัง ยัง ยังไม่สูงขนาดนี้นะทุกคน อย่าง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เหรียญเนี่ยวันได้เต็มแกลลอนแล้วอะ ตอนนี้ ห้าสิบ เหรียญอะ ยังไม่เต็มแกลลอนเลยทุกคน แพงมากนะคะ แล้วก็ข่าวล่าสุดวันนี้นะคะ เกี่ยวกับโควิดนะคะทุกคน มีโควิดตัวใหม่นะคะ จากเซาท์แอฟริกานะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ที่เขาพูดถึงกันอยู่วันนี้นะคะ ณ วันนี้เลยวันดูข่าวนะคะ เป็นค่อนข้างจะอันตรายมากนะคะ ทุกคนยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ ตอนนี้เนาะก็จะมีประมาณ อ่า คือมันกลายพันธุ์นะคะ โควิดตัวนี้แล้วมัน มันน่ากลัวกว่าเดลต้านะ เห็นเขาพูดนะคะ อังกฤษเยอรมนีเจแปนนะคะ เขามีการควบคุมหรือ ไม่เหมือนไม่อยากให้รับคนจากที่ นักท่องเที่ยวที่มาจากเซาท์แอฟริกานะคะ เข้าประเทศเขาอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีการควบคุมกันค่อนข้าง เร็วนะคะตอนนี้ การติดโควิดในยุโรปนะคะ ตอนนี้สูงมากๆนะทุกคน ออสออสเตรียเนาะตอนนี้เหมือนกับมีข่าวว่าล็อกดาวน์ไปแล้วนะคะโอ้ยคูเปอร์ <laughs> เห็นก้น โอเคค่ะทุกคนวันนี้วันก็มาอัปเดตข่าวช่วงที่วันไม่ได้อัปเดตนะคะมา สามสี่ วันนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพแล้วก็ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ระวังตัวใหม่นะคะ ที่มันกลายพันธุ์มาจากเซาท์แอฟริกานะคะ ทุกคนน่ากลัวนะ อันเก่ายังไม่หายไปเลยอันใหม่มาแล้วโอ้ยจะได้ไปไหนไหมเนี่ยทุกคนคงไม่ได้ไปไหนแล้วอยู่อยู่ที่เดิมนี่แหละวันก็ไม่กล้าออกไปไหนเลยนะหมายหมายถึงว่าบินไปเที่ยวรัฐนั้นอย่างนี้ยังไม่กล้าไปเลยทุกคนกลัว ยังไงก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนดูแลสุขภาพค่ะ คลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน